ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า สี่สิบสี่ จังหวัด บ่ายค่ำดึกวันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน โดยล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน พื้นที่ฝน สี่สิบสี่ จังหวัด บ่ายค่ำดึกคืนนี้จนถึงพรุ่งนี้ ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ นครราชสีมา ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนบ่ายค่ำดึกวันนี้จนถึงพรุ่งนี้ มากที่สุดอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคเหนือ อีสาน ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ภาคกลาง และภาคตะวันออก จาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังอ่อนนะครับ ปกคลุมทะเลทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย รวมถึงประเทศไทยทางตอนบน ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านเมียนมา และลาวตอนบนในขณะนี้นะครับ สู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมเวียดนามตอนบน และประเทศจีนตอนใต้ ทำให้ประเทศไทยมีฝนน้อยนะครับ แต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นในบางพื้นที่ คลื่นลมทะเลมีกำลังอ่อน คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนไว้ด้วยในระยะนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ